สำหรับคนที่อยากจะปลูกมันเทศแล้วก็อยากจะได้ผลผลิตแบบนี้นะคะ ปลูกยังไงไม่ให้มีเสี้ยนดินครับ ลองปลูกทีไรไม่น่ากินสักรอบ เพราะว่าเสี้ยนดินมันเอาไปกินก่อนเราใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการยกร่องดินนะคะ แล้วก็ปลูกลงในครูดินเลยค่ะ ลองเปลี่ยนจากการปลูกเดิมๆนะคะ หาวัสดุมาเป็นตัวช่วยในการปลูกค่ะ อาจจะใช้เป็นถุงปลูกมาเป็นตัวช่วยนะคะ หรือว่าใช้กล่องโฟมแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้ามีเข่งนะคะ ก็ใช้เข่งก็ได้ค่ะ อาจจะช่วยแก้ปัญหาของเสี้ยนดินได้ในระดับหนึ่งค่ะ การนับวันเก็บเกี่ยว เริ่มนับจากวันที่ปลูกลงดินเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ เริ่มนับตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่เราเสียบยอดของมันเทศลงไปในดินเลยค่ะสำหรับสายพันธุ์โอกินาวานะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ วันค่ะ แต่ตัวนี้นะคะพ่อบ้านกำลังเก็บผลผลิตอยู่นะคะ เป็นเบนิฮารุกะค่ะ อายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันเทศหรือว่ามันญี่ปุ่นตามอายุของเขานะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆนะคะ แมลงจะเข้าไปกัดกินค่ะ แนะนำสูตรปุ๋ยให้หน่อยสิ เอาจริงๆนะคะ ทุกคนพี่กุ๊กนะแนะนำให้ตลอดเลยเด้อสำหรับมือใหม่นะคะ พี่กุ๊กจะแนะนำให้อีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เสียบยอดมันเทศได้ สิบห้า วันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ ปลูกครบ หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ก็จะให้เป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า เสมอค่ะสำหรับใครที่ปลูกวันไหนนะคะ ก็พยายามจำวันปลูกของตัวเองด้วยนะคะ ปลูกครบ สี่สิบ วันแล้วนะคะพ่อบ้านนะคะ นางก็จะเริ่มให้ปุ๋ยทางใบนะคะ เป็นปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เป็นปุ๋ยแป้งปุ๋ยระเบิดหัวค่ะ จะให้ทุก ยี่สิบ วันค่ะ